อ่ะห้าสี่สามสองเอาเป็นไงวันนี้เป็นการเปิดตัว
โอเคครับ
Viacation อย่างเป็นทางการ
ใช่ครับ จริงๆก็จริงๆแล้วเปิดตัวไปตั้งแต่เมื่อ สอง ปีช่วงโควิดรอบแรกพอดี
อ่า
แล้วก็วางแผนที่จะเปิดตัวกันหลายรอบมาก ทั้งแบบที่ขอนแก่นเลยที่ต่างจังหวัดหลายๆที่อะไรเงี้ย
อ่า
แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้แบบคิวที่ลงตัว แต่ว่าวันนี้คือเป็นคิวที่ดีคือครบรอบสามพักนะครับ ยี่สิบหก ปีแล้วก็ บี เอส ซี ก็เลยแบบนะถือโอกาสเนี้ยคือแบบว่าเปิดตัวซะเลย
เปิดตัวเลย
ก็คือครบรอบ ยี่สิบหก ปี แล้วก็จริงๆแล้วน่าจะครบรอบเกือบ สอง ปี แต่จริงๆแล้วระยะเวลาในการที่แบบเราเริ่มต้นโปรเจกต์นะครับ ก็ต้องมีแบบ สาม ปีกว่าจะแบบได้แบบกลิ่นที่แบบพี่เวียแบบว่าถูกใจจริงๆอะไรเงี้ย
อ่า เอออะไรคนอยากรู้ว่ากลิ่นเวียเป็นยังไงคะ
เออจริงๆแล้วกลิ่นมันเป็นไลฟ์สไตล์ของเวียเลย ก็คือที่ที่คุยกันตอนแรกอ่ะก็คืออยากจะทำเป็นกลิ่นที่ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วอยากให้แบบมัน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 ได้หมดมันครอบคลุมอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากมีความเป็นพี่เวียเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ทำน้ำหอมเนาะถ้าไม่สไตล์แบบว่าผู้หญิง แล้วพอใช่ไหมฮะมันก็จะมีความหอมกับไม้อย่างเงี้ยพอเป็นพี่เวียเอ๊ะเขาก็ถามว่าพี่เวียชอบอะไร
อ่า อืม
ผมบอกผมชอบธรรมชาติ ผมชอบทะเล ผมผมเป็นคนจริงจังนะอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบทำงานก็ทำงานจริงๆ พักผ่อนก็พักผ่อนจริงๆ อยากมีแบบมีความว่าถ้าฉีดแล้วเนี่ยมันต้องแบบว่ารู้สึก fresh
มัน relax เงี้ยเหรอ
ใช่ มันต้องแบบ refreshing relax แล้วก็แบบว่าฉีดแล้วแบบเหมือนฉีดวันธรรมดาก็ได้
อ่า
ฉีดเวลาไปงานอีเวนต์หรือไปงานทุกโอกาสเลยก็เลยแบบว่า
เออ
เปลี่ยนกันหลายรอบมากนะกว่าจะได้กลิ่นของ Viacation มาอะไรเงี้ยสุดท้ายก็แบบว่าได้ได้กลิ่นนี้มา
รู้สึกไงบ้างมีน้ำหอมของตัวเองน้ำหอมของเราเอง
เออ มันก็รู้สึกตอนแรกรู้สึกแบบว่าเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยที่แบบว่า เออกลิ่นเวียอ่าน้ำหอมกลิ่นเวียก็เพื่อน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 ก็แซวเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ซื้อไปใช้บอกเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนมีเวียอยู่ข้างๆบอกเฮ้ยอันนั้น
<laughs> เออ
อันนั้นดูแบบว่าขนลุกนิดนึงแต่แต่แต่ก็เราก็ต้องการอย่างนั้นแหละ คือเราเราต้องการให้คนที่แบบชอบกลิ่นนี้
เออ
รู้สึกว่าฉีดแล้วเนี่ยไลฟ์สไตล์เรา
เออ
มีเราอยู่เหมือนเป็นของขวัญให้แบบ
อ่ะ
คนที่เรารักก็อยากจะให้แบบกลิ่นที่เราชอบไลฟ์สไตล์ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อ่า
ชื่อ Vacation เลย
ชื่อเหมือน walk เลยใช่ไหมใช่ครับจริงๆ เริ่มต้นพร้อมๆกันครับ เราเรารู้สึกว่าคำนี้มันเป็นการพักผ่อนไง
มา
vacation ในการพักผ่อนพอพอเป็น
อ่า
vacation ก็คือแบบมันมันคือความพักผ่อนคือความผ่อนคลาย
มา
สบาย refreshing อะไรอย่างเงี้ย
มางานนี้มีส่วนลดไหมคะ
แล้วแต่เลยนะ เต็มที่เลยนะ จริง ๆ แล้วอ่ะ จริงๆ
เออ
มากระซิบได้เลยครับ อยากได้เท่าไหร่
แพงไหมเออ
ไม่แพงมีหลายขนาดนะครับผมจริงๆอยู่จับต้องได้มีราคาตั้งแต่แบบหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับผมก็คือมีมีขายหลายที่
อ่ะฝากเชิญ เอออ่ะฝากเชิญชวนใครสนใจลอง
ก็ใครที่สนใจใครที่ชอบน้ำหอมดีกว่า แล้วใครที่ชอบกลิ่น
เรา
Viacation แบบเนี้ยนะครับกลิ่นที่แบบ refreshing กลิ่นที่แบบรู้สึกว่าแบบมันได้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์ที่ที่พี่เวียคิดค้นขึ้นมาเอง
อ่ะ
ก็ก็เก็บไว้เป็น
ที่ระลึกได้
ที่ระลึกเก็บไว้เป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักอะไรเงี้ยก็ฝากสำหรับน้ำหอม
เออ
บี เอส ซี ที่เวียทำกับ บี เอส ซี คือ Vacation ด้วยครับ
ถามถึงหนังบ้างค่ะเจอจีน
ค่ะพี่เวียคะอีกอีกอีกความภูมิใจก็คือหนัง
หนัง
ใช่ครับ
ไปแล้วชุติร้ายอะไรอย่างเงี้ย
ตัวอย่างมาแล้ว
ก็จริงๆมันเริ่มจากมันเริ่มมาตั้งนานแล้วเนาะที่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 ทุกคนแบบว่ารู้ว่าแบบเรายกทีมนักแสดงไปถ่ายทำหนังมีมีมีในเมืองไทยด้วยแล้วก็มีต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยเวลาในการถ่ายทำก็หลายเดือนเราก็ตั้งตารอแล้วก็มันมันก็ตอนนี้เนี่ยคือมันเปลี่ยนช่องทางในการในการรับชมก็คือจะเป็นที่ Amazon Prime
อ่าฮะ
ก็ก็คือเป็นสตรีมมิ่งอันนึง
อา
ค่ะ
ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็คือเราก็สามารถก็คือก็คือซื้อนั่นแหละ
ค่ะ
ซื้อซื้อแอปพลิเคชันนี้มาแล้วก็สามารถเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
เห็นเห็นตัวอย่างแล้ว
แต่ความทุ่มเทค่ะพี่เวียเพราะว่าผู้กำกับคุณรอนเองก็คือชมพี่เวียในเรื่องแบบความดำน้ำ
ครับ
เขาชมเราเยอะ
หรืออะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับจริงๆเขาชมนักแสดงทุกคนแหละครับแล้วก็แล้วก็คือเขาบอกว่าเขาเกินคาดกับ
ได้
แสดงไทย
กับการทำงานกับสิ่งที่เราให้เขาทั้งบนบกและใต้น้ำซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไปด้วยแบบเต็มร้อยอยู่แล้วเพราะว่าเราถือว่าทุกคนที่เป็นนักแสดงไทยหรือแม้แต่ทีมงานที่ที่เดินทางไปทำโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์เนี้ยคือเราก็เหมือนเป็นตัวแทนของคนไทยทุกคนของเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากทั่วโลก
เออ
จนแบบภารกิจมันก็สำเร็จเนาะอะไรอย่างเงี้ย
มันมันต้อง
พี่เวียเองก็คือดำน้ำอยู่แล้วแล้วแบบจริงๆต้องไปเรียนอะไรเพิ่มอีกไหมคะเพื่อเพื่องานนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเรียนเรียนดำน้ำไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ก็คือการถ่ายทำก็ safe อยู่แล้วแต่เราก็ต้องมีใบที่แบบโอเคเราได้รับการเรียนมีใบ cert ใช่ไหมฮะก็ก็ก็โอเคอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนน่าจะได้รู้แล้วว่าผมเล่นเป็นใครถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
อา
นั่นแหละก็ผมว่าก็อยากให้ทุกคนแบบให้กำลังใจตอนนี้คือผมก็อยากผมคาดหวังมากว่าอาจจะอยากให้มีงานใหญ่หรืองาน premiere หรืองานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเพื่อแบบให้คนไทยทุกคนแบบว่าเนาะได้มาแบบได้มารวมตัวกันแล้วก็มาดูหนังเรื่องนี้ด้วยกันแต่ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าความเป็นไปได้จะเป็นยังไงเพราะว่าในเมื่อหนังถูกถูกซื้อไปอยู่ในสตรีมมิ่งที่ต้องเข้าไปดูใช่ไหมครับ
อา
ก็น่าเสียดายถ้ามันไม่มีแบบฉายโรงใหญ่เนาะ
จริงๆพี่เวียเองได้ดูหรือยังคะ
ได้ ได้ยินเสียง
ได้ดูทั้งเรื่องยัง
เห็นพร้อม เห็นเห็นพร้อมๆกันครับก็คือผมเห็นปุ๊บเสร็จพอเขาลงที่ต่างประเทศเราก็ลงตอนสี่ทุ่มแต่ผมผมหลับไปแล้วแหละผมไปลงตอนเช้าก็ตื่นเต้นครับพยายามแคปชั่นให้ทันเพราะว่าเห็นหน้าเราอยู่แวบเดียว
อ๋อ
เออ
แต่แต่จริงๆแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันมันตื่นเต้นนะเราเรารู้สึกว่าจริงเหรอที่แบบเราได้ไปอยู่ใน production ที่แบบนักแสดง
อย่างใหญ่อะ
ทีมงานผู้กำกับคนเขียนบทคือระดับออสการ์ระดับฮอลลีวูดซึ่งแบบจริงๆนิดๆหน่อยๆมันก็มันก็มันก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วเนาะ
ฮะ เออ
เรื่องต่อไปรอเลยไหมคะ
ใช่
เรื่องต่อไปคาดหวังต่อเลยไหมคะ?
เรื่องต่อไป
จริงๆแล้วหมายถึงหนังต่างประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
จริงๆได้หมดนะครับคือด้วยด้วยปกติเวลาที่เราจะต้องไปรับหนังต่างประเทศหรือแม้แต่หนังใน ในสตรีมมิ่งหรือว่าเจ้าของ project เป็นต่างชาติอะไรเงี้ย มันต้องเข้าไป cast หรือว่าเราต้องโดนเรียกไป cast อะไรอย่างเงี้ยหรือ
อา
ต้องเข้าไป cast เองอะไรเงี้ย ก็ถ้ามีหนังดีๆเข้ามาก็อยากจะไปเพราะว่ามันก็ถือเป็นการเปิดเปิดโลกของเราแล้วก็ถือว่าเราเป็นรุ่นพี่ก็อาจจะแบบไปดูว่าเขาทำอะไรกันก็อาจจะมาเล่าให้น้องๆฟังว่ามันมีงานแบบนี้อยู่นะเราสามารถแบบว่าไปลอง
เปิดโลก เปิดโลก ค่ะ
cast แล้วก็ไปลองหาประสบการณ์ในแบบรูปแบบที่มันเป็น production ที่มันมันมันใหญ่ขึ้น
แต่ณตอนนี้มีมีติดต่อเข้ามายังคะพี่เวียร์โปรเจกต์หน้า
จริงๆของต่างประเทศยังไม่มีครับแต่ก็จะเป็นแบบหนังที่เป็นของไทยเราก่อนดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วหนังไทยก็ดีมาก ซึ่งซึ่งจริงๆตอนนี้ที่ทุกคนทราบก็มีอยู่เรื่องหนึ่งเนาะที่เขาบอกบอกไปแล้วก็คือเรื่อง
อา
Home for Rent
อา
ของบริษัท จี ดี เอช ใช่ไหมครับใช่
จีดีเอสกับน้องมิว
ค่ะ
ก็ก็กำลังถ่ายอยู่นะครับ
ค่ะ อะ ฝากแล้วกันให้ติดตามเรื่องนี้
ก็ฝากสำหรับ thirteen Life นะครับ หนังใหญ่มากสำหรับคนไทยทุกคนที่จะออกในเอ่อช่องทางก็คือ Amazon Prime นะครับแล้วก็หนังที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่ของ
อา
จี ดี เอช ก็คือเรื่อง Home for Rent รายละเอียดต่างๆ ก็ยังบอกอะไรไม่ได้มาก ก็คิดว่า
อา
ทุกคนคงรู้อยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอรอแบบติดตามชมให้ให้กำลังใจรอรอเปิดตัวอย่างเดียว ถ่ายใกล้เสร็จแล้วครับ อ่า
เออ อะ เธอขอถามเรื่อง ขอถามถึงเรื่องที่มีข่าวลือออกมา
ครับได้ครับ
ว่าเรากำลังจะสละโสดแต่งงานอะ จะแต่งงาน
ก็จริงๆแล้วเอ่อด้วยวัยนะครับ มันก็จริง ๆ แล้วก็พร้อมแล้วแล้วจริงๆแล้วเอ่อผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะผมไม่ได้ปิดพี่ๆนะ แต่ว่าผมแบบวางแผนไว้มานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าถ้าแบบช่วงเวลาที่มันแบบเหมาะเจาะเหมาะสมอะไรเงี้ยเพราะผมก็ได้คุยกับทางว่าที่เจ้าสาวของผมไว้แล้วว่าเราเราเราน่าจะต้องแบบมีครอบครัวหรือว่า
ค่ะ
ด้วยวัยด้วยด้วยความพร้อมด้วยจังหวะที่มันรู้สึกว่ามันใช่
ค่ะ
เราก็คุยกันแต่ว่าก็ดูคิวดูอะไรกันไปกันมาอย่างเงี้ยด้วยความที่เราก็แบบรับนงรับหนังไว้
อา
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะจะแต่งงานเนี่ยขอเป็นช่วงเวลาที่แบบทุกอย่างเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเนี่ยเป็นช่วงกลางเดือนหน้า
ค่ะตื่นเต้นไหมจะ
อ๋อไม่ไม่ใช่เดือนนี้ตามที่แบบมีข่าว
อ๋อเดือนนี้แล้วนี่
เดือนนี้แล้ว
อ๋อวันนี้ โอ้ย
กลางเดือนนี้
ลืมวันลืมคืน
วันนี้วันที่หนึ่งนะครับพี่เวีย ตกลง
เอาเหรอ
ตกลงเป็น สิบเจ็ด กรกฎาคม
สิบเจ็ดกรกฎาคมครับ
ตื่นเต้นไหมคะจะเป็นเจ้าบ่าว
เออขอบคุณครับ
เออ ตื่นเต้นไหมจะเป็นเจ้าบ่าว
คือ มันเป็นครั้งแรกครับผม มันก็
มือสั่นเหรอมือสั่น
มัน
เต้นกว่านะพี่เวียร์
ไม่หรอกมันมันปลื้มปริ่ม มันไม่เป็นไรได้ได้อยู่ครับได้อยู่ มันรู้สึกว่า เออมันมันใช่แล้วแหละ มันถึงเวลาที่เราแบบมีครอบครัวจริงจังในในคนที่อยู่ข้างๆเราแล้วรู้สึกว่าเขาใช่สำหรับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ วางแผนไว้นาน คือเราคุยกันตลอด แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า มันก็ต้องแบบดูนะว่าแบบว่า จริงๆเลิกแหละ เลิกเลิกเลิก
เป็นเลิกเป็นเลิก
คือนิดนึงเนาะเราคนไทย tradition เราก็ต้องแบบว่าดูฤกษ์ดูยามที่เหมาะสมอะไรเงี้ย
อา
แล้วพอเราแบบมากลางๆดูเนี่ย วันนี้คือคนแต่งงานเยอะมาก
ใช่
แล้วก็เป็นวันที่ดีที่สุดของปีนี้
อ่า
อะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเอาละก็ก็วันนี้ก็พยายามแบบว่าทำทุกอย่างให้ให้พร้อมที่สุด ไม่เคยตะเตรียมงานเองเลยนะ ก็ต้องมานั่ง
อันนี้ต้องไปจัดแจงเองอะไรอย่างเงี้ย
ต้องทำนู่นทำนี่เอง แต่ว่าแต่ว่าผมผมก็จ้าง wedding planner แหละ เพราะว่าเราก็ต้องทำงานเนาะ
เออ
บางอย่างเราก็ไม่ถนัด แต่ว่าจะพยายามลง detail เองหมด
ค่ะ เหมือน เหมือนรักครั้งนี้มันสุกงอมแล้วใช่ไหมคะ?
มันดีที่สุดแล้วแหละ ใช่ ด้วยด้วยด้วยวัยด้วยด้วยสิ่งที่เราคุยกันรู้เรื่องเราเข้ากันได้ จริงๆผมว่าเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าต้องคบกันไปนานๆนานๆอะไรเงี้ย แต่พอมาถึงวัยหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วถ้ามันใช่ก็นั่นแหละนั่น
เจ้าสาวเขาตื่นเต้นไหมคะ?
ก็ตื่นเต้นทุกคนนะครับ ตื่นเต้นครับ
ความความน่ารักของคุณวิกกี้ค่ะ
ครับ จริงๆจริงๆงานเป็นงานปิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ครับเป็นงานในครอบครัวแล้วก็จริง
เออ
ๆ ด้วยคุยกับผู้ใหญ่ตอนแรกเราก็แบบอยากจะจัดให้มันใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามาคุยกันดูจริงๆแล้วเราก็มีญาติพี่น้องไม่ได้เยอะ
อา
เพื่อนสนิทเราก็มีไม่ได้เยอะมากด้วยสถานการณ์เรื่องของโควิดต่างๆนานามีการตรวจ เอ ที เค เข้างาน จ้างพยาบาลมานั่งแบบจริงจังเพราะเราก็กลัวว่า
เออ
ถ้าสมมติพลาดมานี่แบบไม่รู้จะทำไงเลยนะ
อา
ก็พยายามบอกว่าให้ safety ที่สุด แล้วก็พยายามทำให้งานดูอบอุ่นที่สุดตามสไตล์พี่เวียร์
อา ถ้าเกิดถามถึงความน่ารักของวิกกี้เป็นยังไงบ้าง ที่เรา
ก็มันก็มันก็โดนใจเราทุกอย่างแหละ แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่มีแต่ว่าหรอก ก็คือด้วยความที่หลาย ๆ อย่างพอพอเราคุยกันเข้าใจ มีอะไรก็สามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง
อา
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เออทำไมเรา เออทำไมเราไม่เคยมีแบบว่า หรืออาจจะเราอาจจะลืมแบบว่า feel นี้ไปนานแล้ว แต่ว่าพอเรามี feel นี้ผมมันเป็นแบบนี้ในวัยที่เราแบบ
เออ
เออเริ่มแบบนิ่งขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อา
เออเขาน่ารักน่ารักทุกอย่าง
พี่เวียดูเป็นคนข้างรักอยู่นะคะ
เออ
ข้างรัก
อาเออ หลายคน หลาย เออดู
นะ
ดูคลั่งรักไหมเราว่า
ก็ไม่หรอกครับ จริงๆก็ไม่ก็แหมมีความมันก็ต้อง
นิดหนึ่ง
นิดนึงแต่ว่าเราเราเรารู้สึกว่า เออ ไม่รู้สิ พอพอมันพอมันพอทุกอย่างมันลงตัวแล้วเนี่ย เราก็เหมือนอะไรอะไรมันก็จะไปของมันเองเนาะ
จริง
บางทีเราก็ไม่ได้คาดคิดอ่ะเออเราก็รู้สึกว่าแบบ
จริง
เออ ดีจังเลยแบบว่ามันเหมือนอะไรที่มันง่ายแต่ว่าดูยิ่งใหญ่สำหรับเรา
จริง ๆวิก
มันกลายเป็นว่าหลายคนอยากรู้จักคุณวิกกี้ว่าเขาเป็นใครพี่เวียว่าแบบเขาเขาน่ารักที่หลายคน
มากขึ้น ใช่
เออเขา
ก็นั่นแหละฮะเขาก็เป็นคนที่ perfect คนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับผม
จริงเขาโอเคไหมโดนเปิดวาร์ปเยอะ
เขา
ๆ
เอออย่างหน้าที่การงานบางคนก็บอกเขาเป็นผู้บริหารคนหนึ่ง
ผมว่าเขาเขาเขาก็คงไม่ไม่ได้ชินเนาะเพราะว่าเขาเขาก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้อะไรเงี้ยแต่ผมก็จะพยายามอธิบายเขาว่า อาจจะต้องเจอเรื่องแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบว่าถ้ามีอะไรก็ถามได้ว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้มันคืออะไรทำไมคนต้องแบบว่ามาขอ
อา
add เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยผมก็จะบอกว่าไม่มีอะไรใครที่เป็นเพื่อนได้ก็เป็นได้ใครที่เราไม่รู้จักก็เราก็ไม่ต้องรับก็ได้
ตอนนี้เริ่มชินหรือยัง?
ก็เขาก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับผมก็จะพยายามแบบบอกเขาว่าวงการเราต่างกัน
อา
เราก็เป็นห่วงเขานิดนึงก็คือโอเคเราอยู่ในที่สว่างก็อาจจะมีคนอยากรู้เรื่องของเราเป็นเรื่องปกติ
อา
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเงี้ยแต่เราก็แค่ทำตัวปกติเราก็ดูแลกันไป
เออ
ก็คงไม่มีใครมาทำร้ายเราหรอก
คุณแม่อะค่ะพี่เวียร์คุณแม่ก็แบบดู happy มาก
เห็นคุณแม่บินมาเพื่อ
จริงๆคุณแม่คุณแม่ก็บินมาบินมาก็ก็คือบอกเขานานแล้วแล้วก็เขาบอกว่าเออถึงเวลาที่แบบโควิดมันเริ่มซาอ่ามาถึงก็ไม่ต้องไปกักตรงกักตัวอะไรก็มาหาลูกได้เลยเขาก็เลยบินมาแล้วก็กลับมางานนี้ด้วยครับ
คุณแม่มีคอมเมนต์ยังไงไหมคะ
ลูกสะใภ้มากเปิดตัวแทน
<laughs> รู้สึกไง?
ใครๆก็ต้องเห่อ
เออ
เออมันก็ต้องแบบว่าเป็นครอบครัวมันก็ต้อง
เออ
ช่วยๆว่าที่ลูกสะใภ้
ใช่
เออ
กี่วันเองนะ
เออแล้วแต่เรียกอะไรก็ได้
พี่เวียขออนุญาตถามครับงานของพี่เวียจัดที่ขอนแก่นหรือว่าที่กรุงเทพอะครับ
<laughs> ครับ จัดที่กรุงเทพครับกรุงเทพเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว
เอาแล้ว
ญาติๆก็มีทั้งกรุงเทพและขอนแก่นถ้าเป็นที่ขอนแก่นผมก็จะค่อยแบบว่าหลังงานเพราะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุเราก็จะแบบไปกราบไปไหว้เขาทีหลังอะไรเงี้ยครับ
แพลน ชีวิตหลังแต่งยังไงบ้างอะคะ?
แทนชีวิตงานต้อง drop ลงไหมคะพี่
ยังไม่ได้ plan เลยเดี๋ยวค่อยมาถามทีหลังก็ได้เออ
อาคิด อยากมีลูกไหม? เธอก็อยาก เธออยากมี อยากมีลูก
อายุขนาดนี้เนาะก็ต้องอยากมีอยู่แล้วสามสิบเท่าไหร่นะสามสิบเท่าไหร่แล้ว
ลืมเหรอ ลืมเหรอ เออ
เอ้ยไม่ได้ได้หมดครับได้หมดผมว่ามันก็ต้องเนาะ
มันพร้อมทุกอย่างอะเนาะ
อายุมันก็ต้องเออ
ก็คือนะตอนนี้พร้อมเป็นสามีพร้อมเป็นคุณพ่อ
พร้อมเป็นทุกอย่าง <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวขึ้นเวทีใหญ่ครับ
เออ โอเคโอเคได้ค่ะเธอ ขอ insert แป๊บนึง insert แป๊บนึงนะคะ insert แป๊บนึง
ยินดีด้วยนะครับพี่
ยินดีด้วยค่ะเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เวีย ไม่คิดเลย
ไม่อยากให้ถึงสี่สิบครับ
พี่เวียแสดงว่างานนี้ก็คือ private
เวทเลย